อี พี สอง วิชาภาษาอังกฤษ
ค่ะ และนี่เป็นคลิปที่สองนะคะ คลิปสอนการบ้านวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เปิดมาก็จะเป็นหน้าที่ เก้า นะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้ตามจุดสีฟ้าครูอุ้มเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็อ่านโจทย์ตามครูอุ้มได้เลยค่ะ เขียนคำตามรอยปะและหัดอ่านค่ะ เขาให้เด็กๆเขียนคำตามรอยปะแล้วก็หัดอ่านนะคะ อ่าคำแรกค่ะเป็นตัว H A แล้วก็ T ค่ะ อ่า H A T เดี๋ยวเด็กๆก็เขียนตัว H ก่อนเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัว A พิมพ์เล็กค่ะ แล้วก็ตัว T ค่ะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาหัดอ่านกันนะคะ H A T Hat หมวกปีกค่ะ เอาใหม่อีกรอบค่ะ H A T Hat หมวกปีกค่ะ เด็กในเมื่อหัดอ่านเสร็จแล้ว แล้วก็เด็กๆก็เขียนตามรอยปะเองที่เหลือนะคะ แล้วก็ระบายสีหมวกปีกตรงนี้นะคะ ให้สวยงามนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลด้านล่าง แล้วก็ชั้นอสองทับหนึ่งค่ะ ต่อไปเด็กๆเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ ค่ะ เปิดมาก็จะเป็นหน้าที่สิบตรงนี้นะคะ เด็กๆอ่านโจทย์ตามครูอุ้มเลยค่ะ เขียนคำตามรอยปะและหัดอ่านค่ะ มาดูตัวแรกนะคะ เป็นตัว M พิมพ์ใหญ่ค่ะ แล้วก็ A พิมพ์เล็ก แล้วก็ T พิมพ์เล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนนะคะ อ่า ต่อไปก็เขียนตัว A พิมพ์เล็กค่ะ แล้วก็ตัว T ค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆก็เขียนรอยปะเองที่เหลือนะคะ แล้วก็มาอ่านตามครูอุ้มเลยนะคะลูก M A T mat เสื่อ อ่า อีกรอบค่ะ M A T mat เสื่อค่ะ อ่า เด็กๆก็ระบายสีเสื่อนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลด้านล่างนี้ แล้วก็ชั้นอสองทับหนึ่งค่ะ ต่อไปไปดูคลิปสอนการบ้านวิชาตัวเด็กกันค่ะ